สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั่วโลกมื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้ข่อยกะบ่ได้เฮ็ดวิดีโอละเมื่อวานนี่บ่เฮ็ดมื้อนี้ละวันจันทร์เนาะวันจันทร์มื้อนี้ก็อากาศกะ จักสิว่าจังไดเนาะอากาศร้อนอากาศหนาวอากาศลมอากาศฝนประมาณนี้เนาะสี่ฤดูกาลพร้อมกันจังซี่นะ เฮ็ดกับข้าวไปให้แมทธิวพร้อมได้เดี๋ยว ไม่จม นั่นล่ะเนาะวันนี้ก็เลยมาเฮ็ดมื้อนี้ว่านนี้เนาะสิเว้าเรื่องอันบรรยากาศตอนไปซื้อของเมื่อวานนี่เอ้ามันก็เป็นจังซี่ มันก็เป็นจังซี่ล่ะพี่น้อง แดดส่องข่อย <laughs> แดดส่องข่อยแดดส่องข่อยเอ้าจักสิไปอยู่หม้องใดเอาอยู่นี่ <coughs> เมื่อวานก็ไปซื้อของพี่น้องไปซื้ออยู่สองหม่องเนาะเมื่อวานเมื่อยหลาย เมื่อยเมื่อยแบบว่ามันเป็นโรควัยทองนำมันก็เลยเฮ็ดให้เมื่อยง่ายกว่าเก่าอะนะไปโอนโคแล้วก็ไปคีโมดลมแฮงจนว่า ปิวของเขาเจ้าน่ะของที่เขาวางอยู่โต๊ะนั่นแต่ไอ้โต๊ะกระจายกระจัดกระจายพี่น้องเสื้อผ้าอยู่นำราวก็ล่ม แซวซ่านะแต่ว่าเขาก็มีความพยายามนะพี่น้องเขาก็ยังขายอยู่นะฝนก็ตกพร้อมเด้ฝนก็ตกลิ้นเขาก็ขายนะ <coughs> บัดนี้เขาก็มาอันตลาด ข่อยก็มาตลาดไอ้แฮมเวลเนาะข่อยกำลังจะเลือกไอ้ของ กำลังสิเลือกไอ้อยู่ร้าน พวกไอ้เครื่องประดับอะนะเขาก็เท เขาอันเขาไปยืนอยู่ <laughs> เขายกโต๊ะเขาเทฉากลงไปเลยนะพี่น้องบอกอยากได้หยังเก็บเอาเลยเขาว่าจั่งซี้เนาะ เป็นพวกไอ้นั่นล่ะพวกไอ้เครื่องประดับ costume นะพี่น้องเป็นเครื่องประดับ costume ที่เขาใส่ บ่ได้มีราคาอีหยังดอกแต่ว่าอันคนก็มักเอาซื้อไปแล้วก็ไปตกแต่งอย่างอื่นไปตกแต่งหมวกอีหยังจังซี้นะเวลาของไอ้ costume เก่าๆหมายถึงเครื่องประดับเก่าๆที่เขาเอามาขายนะเอาไป ตกแต่งหมวกเอาไปเฮ็ดใหม่อีหยังจังซี้นะบางทีมันก็มีของที่เป็น antique เป็นของเก่าโบราณแต่ว่ามันก็เป็นพวก เขาเอิ้นว่าเป็นไอ้ เป็นกลมๆอะนะเขาเอิ้นหยังเนาะเป็น ก็เอิ้นบ่ถูกดอกพี่น้องเป็นแบบ กลมๆน่ะนะเป็นกลมๆแต่ว่าบ่ได้เป็น มีของมีราคาหรอกแต่ว่ามันเป็นของเก่าจังซี้เขาก็ซื้อเอาหลายคนจังซี้เนาะ บางเทื่อนี่เขาก็เทจากแล้วเขาก็เก็บเอาแล้วบ่จักแหวนเนาะแหวนก็เป็นแหวนใหม่เด้เป็นแหวนแบบ costume นั่นล่ะก็ไปขายอันละปอนด์หนึ่งอิหยังจังซี้ได้อยู่จังซี้นะก็คนเอาบักหลายหนึ่งพี่น้องบักหลายหนึ่งเทต่อหน้าข่อยพอดีข่อยเป็นคนแรกที่ไปแต่ว่าคนอื่นเขาเทจังซั่นล่ะเขาก็ลุ่มมาเก็บเอาเนาะจังซี้นะ <coughs> ก็ได้ของมาบ่หลายดอกพี่น้องก็มาเบิ่งเนาะว่าข่อยได้หยังข่อยจะมาให้เบิ่งส่วนหนึ่งนั่นล่ะเนาะ อันนี้ก็เป็นไอ้ เขาเอิ้นว่าเป็นเครื่องประดับอะนะพี่น้องเป็นกำไลเนาะเป็นกำไล เว้าผิดเว้าถูกเด้อมื้อนี้จักเป็นอิหยัง ต่อมาก็เป็นกำไลจังซี้นะกำไลจังซี้ เพิ่นก็เป็น amethyst amethyst เนาะพี่น้อง เม็ดบักใหญ่ก็มีเลยนี่เม็ดบักใหญ่ เป็นหิน amethyst อันนี้เป็นหิน tiger eye ต่อมาก็เป็นหินแบบจังซี่เห็นบ่พี่น้องกลมๆเขาก็มาตัดเห็นบ่ เวลาหินเป็นมันบ่แม่นหินอเมทิสต์มันสิเป็นหินแบบ เป็นเม็ดน้อยๆข้อยเคยเอามารีวิวอยู่พี่น้องคันสมมุติว่าผ่าออกมาก็สิเป็นเม็ดน้อยๆเห็นบ่คันเฮาผ่าครึ่งสิมันก็สิเป็นเม็ดน้อยๆเม็ดน้อยๆจังซี่นะ อันนี้มันก็เป็นหินเขาก็มาตัด <coughs> พี่น้อง เป็นหินเด้นี่ หินแต่ละลายก็มันก็แตกต่างกันไปจังซี่นะ ข้างหลังมันก็บางอันก็สีคือกันบางอันก็สีบ่คือกันเด้คันแม่นหินอเมทิสต์นี่ทางนอกมันสิเป็นสีเขียว เป็นสีเขียวบ่คือกันเด้พี่น้องหินอเมทิสต์ตรงนี้นะ หินแบบนี้เขาเจ้าก็เคยเอามาตัด คือกันเด้อเอามาตัดบ่วะ ก็มีอยู่คันสมมุติว่าเม็ดมันน้อยๆนะพี่น้องเขาก็มาตัดแต่ว่าส่วนมากบ่ค่อยเห็นดอกเอาหินอเมทิสต์ส่วนมากมันสิเป็นเม็ดๆเลยหมายถึงว่าเป็นใหญ่ๆแบบนี้สินะพี่น้องเห็นบ่ <coughs> ต่อมาก็เป็นสีฟ้าเนาะข้างหลังมันก็สิเป็นจังซี่ เป็นสีไผสีมัน สีแดง เบิ่งพี่น้องมันบ่คือกันเลย งามแตกต่างกันไป <coughs> ตัวนี้ก็เป็นสีชมพู เนาะ อีละม่วนได้มากก็สิได้มาประมาณจังซี่นะพี่น้อง วันนี้ก็กลับมาฮอดบ้านก็มาเจอมาอ่านข่าวพี่น้องมาอ่านข่าวเรื่องลิง เรื่องลิงเก็บบักพร้าวบัดนี้ ทาง <coughs> ประเทศอังกฤษเขาก็เลย ยกเลิกหรือว่าแบนเนาะแบนสินค้าที่เฮ็ดจากบักพร้าวมาจากเมืองไทยจังซี่เนาะเขาก็ขน ผลิตภัณฑ์ที่เฮ็ดจากบักพร้าวนั้นลงจากไอ้หม้องเขาขายพี่น้องซึ่ง <coughs> น้ำบักพร้าวบ่ว่าน้ำบักพร้าวบ่ว่าโยเกิร์ตบ่ว่าผลิตภัณฑ์อีหยังที่เฮ็ดมาจากมีส่วนผสมของบักพร้าวจังซี่นะเขาก็สิเอาออกจากร้านค้าเขานะพี่น้องทั้งมาริสันทั้งเวโทรทั้งบริษัทที่เขา <coughs> นำเข้าผลิตภัณฑ์ ที่มาจากเมืองไทยตัวนี้เนาะบัดนี้ผลิตภัณฑ์ที่มาเฮ็ดมาจากมะพร้าวมันหลายอย่างเลยพี่น้อง หลายอย่างทั้ง ไอ้พวกเป็น น้ำกะทิน้ำเป็นโยเกิร์ตเป็นอีหยังต่างๆเนาะที่เฮ็ดมาจากมะพร้าวเขาเอาออกจากร้านค้าเขาเลยเอาออกจากมื้อนั้นเลยเนาะเขาเก็บออกเลยบางสองมื้อนั่นล่ะพี่น้องเพราะว่าข่อยอ่านของมื้อวานนี่เนาะมันก็สิเป็นมื้อต่อไปจังซี่เนาะ บัดนี้คนที่เดือดร้อนก็คือสิเป็นหลายพี่น้องคนที่มีผลกระทบแล้วก็หลายก็คือ หลักๆเลยก็คงจะเป็นไอ้ชาวสวนพี่น้องชาวสวนเนาะที่ ถ้าสมมุติว่าไอ้แบบเขาแบนก็สิ นำเข้าก็สิบ่มีหม้องส่งว่าซั่นซะแต่ก็อาจจะส่งในเมืองไอ้ ในเมืองไทยบัดนี้แต่ว่าคันมาส่งมาอังกฤษก็บ่ฮู้ว่าเนาะพี่น้องเนาะคันมีหม่องเริ่มต้นหม่องประเทศอังกฤษ ประเทศอื่นๆ เขาอาจสิแบนนำก็ได้เพราะว่ามันคันมันมีสารคดีออกมาแบบว่า เขาไปถ่าย ลิงขึ้นบักพร้าวอยู่เมืองไทยอะนะมันข้อยเห็นวิดีโอนั้นอยู่เนาะ ลิงก็ตากฝนลิงก็อยู่ในกรงแคบๆฝนตกก็ต้องอยู่ในกรงแคบๆนั่นอิหยังจังซี่เนาะคน บัดนี้ก็ขึ้นก็เห็นลิงขึ้นไปต้นไม้แล้วก็เก็บบักพร้าวเนาะมื้อละพันหน่วยเนาะตีไปมื้อละพันหน่วยจังซี่เนาะ บัดนี้เขาก็เลยสิโตนลิงว่าซั่นซะ คนที่อัน ไปเบิ่งแล้วเขาก็ลิโตนลิงเขาก็เลยมารวมตัวกันเรียกร้องสิทธิของลิงอะนะพี่น้อง เรียกร้องสิทธิของลิงว่าเป็นหยังคือเอามาขึ้นบักพร้าว เป็นหยังคือ ทรมานสัตว์ประมาณนี้นะพี่น้องเขาก็เลยอันแบนเป็นหยังข้อยก็สงสัยเอ้าเป็นหยังก่อนเขาสิมาแบนก่อนเขาสิมาประท้วงเขาคือบ่มีจดหมายไปบอกทางเมืองไทยก่อนว่าเหตุผลจังซี่จังซี่เนาะอันนี้ข้อยก็บ่ฮู้เนาะมันอาจสิเป็นเหตุผลทางการค้าก็ได้เฮาบ่ฮู้เฮาเป็นคนที่ไปเสพสื่อซื่อๆจังซี่นะพี่น้องเฮาบ่ฮู้เพราะว่า ประเทศอังกฤษมันก็มี <coughs> ไอ้นำเข้าจากหลายประเทศอยู่เด้พวกเป็นไอ้กะทิ อาจสินำเข้ามาจาก อินเดียอีหยังจังซี่นะพี่น้องเขาก็บ่ฮู้ดอกว่า เขาอาจสิ มีผลเกี่ยวกันหรือเปล่าอาจจะเป็นแผนการตลาดของเขาหรือว่าแผนการอีหยังของเขาก็ได้เนาะเพราะว่าเรื่องแบบนี้มันเฮาบ่ฮู้ตื้นลึกหนาบางอะนะมันคงสิบ่แม่นว่า แต่อันเอาลิงไปขึ้นบักพร้าวซื่อๆเพราะว่าอย่างอื่นเขาก็มีคือกันเนาะคือจั่งเอาคนไทยน่ะเฮาอยู่นำวิถีชีวิตคนกับสัตว์นี่เป็นเสมือนพี่น้องเป็นเสมือนการใช้ชีวิตร่วมกัน หลายๆอย่างเนาะบ่ว่าจะเป็นควายเป็นงัว เป็นลิงเก็บบักพร้าวเป็นควายไถนาอีหยังจังซี้นะหลายๆอย่างจังซี้นะ <coughs> ก็คิดว่ามันน่าสิบ่แม่นเฉพาะลิงไปขึ้นต้นไม้อย่างเดียวมันสิอาจจะมีไอ้ผล การค้านำอีหยังจังซี้นะมันก็มีเหตุผลหลายๆอย่างที่มันสิเป็นไปได้แฮ่งช่วงนี้ เกิดโควิดโคหยังขึ้นมามันก็วุ่นวายไปเบิดพี่น้อง มันก็วุ่นวายไปเบิดเฮ็ดให้ ไอ้คนหลายๆคนก็ตกงานเนาะพี่น้องเนาะตกงาน บัดเทื่อนี่คันแม่นโรงงานมีปัญหาก็ ประชาชนเฮานั่นล่ะสิได้รับ ผลกระทบต่อไปเนาะคันโรงงานผลิต ลดลงคนงานก็ต้องได้ลดลงนำจังซี้นะพี่น้องมันก็ไอ้หลายๆอย่างเนาะจังว่า เว้าหลายเทื่อเนาะเว้าแล้วก็เว้าอีกว่าผู้ใดมีที่มีทางน่ะก็กลับไปอยู่เรือนอยู่ซานซะก่อนช่วงนี้รู้สึกว่าปีนี้มันเป็นปีที่มีอุทกภัยแล้วก็โรคระบาดแล้วก็อันอิหยังหลายๆอย่างสิเกิดขึ้น สิเกิดขึ้นเพราะว่าอัน ไอ้เขาเอิ้นว่าพญานาคบ่เพิ่นสิมาล้างคนชั่วออกจากโลกอะนะ <coughs> ก็จะมาคายพิษเนาะมาคายพิษใส่ก็ติดโรคระบาด ไอ้น้ำท่วมเนาะเห็นอยู่บ่น้ำท่วมจีน อันจีนกะ <coughs> น้ำท่วมหลายๆมื้อจีนก็เขื่อนสิแตกอิหยังจังซี่นะพี่น้อง ข้อยคิดว่าเมืองไทยก็สิบ่รอดดอกเรื่องอุทกภัยก็เตรียมตัวเตรียมใจไว้นำก็ดีคือกันเนาะเพราะว่า <coughs> ถ้าแม่นเขื่อนจีนแตกมันก็ต้องไหลลงมาเมืองไทยเพราะว่าเมืองไทยอยู่ทางล่างแม่นบ่ไต่ลงมาเห็นบ่เวลาจีนเขากั้นน้ำกั้นหยังเนาะจีนเฮ็ดเขื่อนนะพี่น้องเฮ็ดเขื่อนบัดนี้น้ำมันบ่ไหลมาทางเมืองไทยเมืองไทยเฮาก็แล้งแม่นบ่ล่ะพี่น้องถ้าสมมุติว่าเขื่อนแตกมันก็ต้องไหลมาเมืองไทยแท้ๆล่ะพี่น้องเฮาก็ต้องเตรียมตัวจักสิเตรียมจั่งใดล่ะก็ แล้วแต่บุญบะ แล้วแต่บุญแต่บาปไผล่ะพี่น้อง <laughs> จักสิว่าจั่งใดเนาะมันเป็นอุทกภัยนะ ข้อยบ่รู้ว่าปีนี้มันสิแล้งส่ำใดหรือว่ามันสิท่วมส่ำใดพี่น้องข้อยก็คิดยากอยู่ปีนี้มันเป็นปีที่ บ่มีไผคาดคิดนะบ่มีไผคาดคิดว่ามันสิเกิดโรคระบาดอยู่แต่เรือน3เดือน4เดือน มันบ่น่าสิเกิดขึ้นนะเด็กน้อยก็บ่ได้ไปโรงเรียน มันเป็นประวัติศาสตร์ที่เป็นตาย้านเนาะคือจั่งไอ้ประเทศอังกฤษคือกันนี่ บ่เคยว่ามีน้ำท่วมจักเทื่อก็ยังมีน้ำท่วมเนาะมีน้ำท่วมมีบ้านพังไหลลงไปกับน้ำเป็นหลังๆเลยปกติบ่ค่อยหูยินข่าวแบบนี้เดะ บัดนี้ก็แล้งแล้งก็ว่าสั่นแบบแล้งจนว่าดินแตกเขิบออกเนาะฝนบ่ตกเป็นเดือน2เดือนจังซี้ก็ถือว่าแล้งเติบในประเทศอังกฤษเพราะว่าฝน มันสิตกทุกเดือนตกตลอดปีนะฝนอยู่ประเทศอังกฤษจังซี้เนาะ มันก็เลยเฮ็ดให้ โลกเปลี่ยนโลกเปลี่ยนไปเฮาก็ต้องไหลไปตามโลกพี่น้องเฮาสิเกิดมาหรือเฮาสิบ่เกิดมามันก็ต้องมีจั่งซี้อยู่แล้วนะพี่น้องเฮาก็จะบ่ได้ไปโทษฟ้าโทษฝนดอกเฮา มันมาแบบใดเฮาก็ต้องเตรียมรับมือให้มันจั่งซี้ดีกว่าพี่น้องค่ะมัน อันน้ำท่วมเฮาก็ต้องหาเก็บของขึ้นที่สูงอิหยังจั่งซี้เนาะก็เป็นกำลังใจหลายๆพี่น้องจักมันสิว่าจั่งใดเพราะว่าข้อยก็จักสิมาเว้าจั่งใดนะเพราะว่าเขาอัน ก็เขื่อนประเทศจีนสิแตกนั่นฝนมันตกลงมาเป็นเดือนเนาะพี่น้องฝนตกลงมาเป็นเดือนมันก็ท่วม นะมันก็ท่วมบัดนี้ อัน <coughs> เขาแฮ่งว่าปีอันน้ำสิท่วมกรุงเทพนะพี่น้องน้ำสิท่วมกรุงเทพ ข้อยก็บ่รู้ดอกว่า ลางเทื่อการกำหนดปีนี่มันก็บ่ได้แน่บ่นอนดอกพี่น้องบางเทื่อมันก็เลื่อนไปบางเทื่อมันก็เร็วกว่าจั่งซี้นะ ก็ต้องท่าเบิ่งกันไปพี่น้องคันแม่นวิดปีนี้ไปได้ก็คงสิปีหน้าก็คือสิบ่เลวร้ายปานนี้นะเนาะพี่น้องเนาะเอาล่ะที่นี่มื้อนี้ก็ซ้ำนี่ล่ะข้อยก็สิมาเว้าเรื่องนั้นจะบ่จ้อบ่แจ๊เป็นสิเนาะกับเป็นกำลังใจให้สุผู้สุคนพี่น้อง อยู่ประเทศอังกฤษก็บ่ต่างกันดอกกับประเทศไทยเนาะก็ต่างสู้กันไปเนาะใช้เงินบาทเงินสิบซุมื้อนี่นะ <coughs> ขนาดเสื้อผ้าหน้าแพรข้อยก็ยังบ่ค่อยได้ซื้อเด้ บ่ค่อยได้ซื้อในที่นี้หมายถึงเห็นงามๆอยู่ก็โอ๊ยเงินเมื่อวานนี่ข้อยไปซื้อของเบิด6ปอนด์จะเชื่อหรือบ่เชื่อไปสองตลาดเอ้ยไป9ปอนด์แม่ได้กระเป๋าเงินมาอันหนึ่งเดี๋ยวเอากระเป๋าเงินมาให้เบิ่งนำดีกว่าได้กระเป๋าเงินแลนลี่มาพี่น้องได้กระเป๋าเงินแลนลี่มาอันหนึ่ง3ปอนด์ตัวนี้นะ3ปอนด์ก็100กว่าบาทเนาะบ้านเฮานะพี่น้อง แลนลี่มันก็สิมีใบให้นำจังซี่ ใบให้นำจังซี่กระเป๋ามานะ นี่ล่ะ <coughs> ใช้เงินแบบประหยัดนะนะสิซื้อหยังก็ประหยัดจังซี่นะพี่น้อง แต่ว่าก็ดีแน่ที่พวกข่อยมัน มีแม่ย่าซอยนะพี่น้องมีแม่ย่าซอยแล้วก็ ใช้เงินหลวงที่เขาซอยเหลือนำจังซี่นะมันก็เลยพออยู่ได้แต่ว่าหลังจากนี้ไปแล้วเขาสิซอยเฮาบ่ก็บ่ฮู้นะนะพี่น้อง ไป วันพุธนี่ตลาดโดนคาสเตอร์เขาสิเปิด ก็บ่ฮู้ว่าสิได้ไปบ่หรือว่าเขาสิ ติดโรคระบาดรอบสองบ่ส่วนมากคนอยู่นี่เขาสิคิดว่า โรคระบาดรอบสองนี่มันสิมาน่ะนะพี่น้องโรคระบาดรอบสองนี่มันสิมาบ่ฮู้ว่า <coughs> มันสิมาแบบ เบาบางกว่าเก่าหรือว่ามันสิมาแบบหนักกว่าเก่าบัดนี้ก็ฮู้ยินข่าวแว่วๆมาอีกว่าประเทศจีนน่ะตอนนี้ติดไอ้ไวรัสหมูอีหยังอีกสักอย่างหนึ่งล่ะแต่ว่ามันยังบ่ได้เป็นข่าวอีหยังหลวงหลายแต่ว่าฮู้ยินมาแว่วๆนะพี่น้องก็เป็นกำลังใจให้สุผู้สุคนเด้อต่อสู้กันไปพี่น้องต่อสู้กันไป เพราะว่าทุกคนต้องเอาตัวให้รอดพี่น้องทุกคนต้องเอาตัวให้รอดต้องหาวิธีอีหยังก็ได้อย่าฟ้าวไปคิดสั้นพี่น้องอย่าฟ้าวไปคิดสั้นมันให้คิดยาวๆไปก่อนมันอาจสิดีกว่านี้ก็ได้เนาะเอาล่ะคลิปนี้ก็ส่ำนี่ล่ะเจอกันคลิปหน้ามีหยังดีๆสวยๆงามๆสิมาบอกให้ฟังเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ